โอ้ อัดคลิปลืมเปิดไมค์อีกแล้ว ลืมเปิดไมค์อัดคลิป <laughs> เอาละครับผม มีอยู่ยิงสเปรย์เข้าไปครับผมโดนไปครับผม เอาว่าสเปรย์เบอร์4ไอเบอร์6ครับผม นุโดนเข้าไปครับ เจ็บหนักครับเลือดตอนนี้ครับเหลือนิดเดียวครับ เลือดนิดเดียวใจกล้าครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับผม MG ชนะไปอีกแล้วครับ2-0ครับผม 3-4 ชนะได้พลิกเกมครับผม โหเน็ตปิงด้วยเมื่อกี้จุดจัดไมค์ก็ไม่เปิด เอาครับคู่ต่อไปก็ไออีสปอร์ตกับซิมบ้าเบนะครับผม ซิมบ้าเบส <laughs> กรรมการยังไม่ขึ้นถังเลย เอาละครับเบอร์7ไม่กล้าเอ่ยชื่อแล้วผมเรียกเป็นเบอร์7เอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังจดจกจ้องจ้องครับผมเอาละเบอร์7ปาระเบิดเข้าไปครับ มาครับไปเบอร์11เบอร์11ว่าไงไม่โดน โอ้โหเสียงเพลง stream จะบินวะเนี่ย ได้ยินชัดปะเสียงเพลงอ่ะ โอเค อ๋อครับผม เลือดไม่ลดกันเลยครับตอนนี้ ทำไมได้แต่ เอาแล้วปาระเบิดมาแล้วทีมฝั่งโน้นปาระเบิดมาแล้วครับผม2ลูกไปแล้ว ฝั่งไหนไม่รู้ ทีมเบอร์7อะ ไอใช่ไหมครับ ไอใช้ไปแล้วนะครับ2ลูกครับเหลืออีก2ลูกสเปรย์เข้าไปครับไม่โดนเลยครับผม เอาเจ็บครับเบอร์10เจ็บ โดนเบอร์ไหนยิงมาเมื่อกี้เนี่ย โดนเบอร์3เบอร์3ยิง เอาแล้วสเปรย์กันใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับผม ลองใส่จันโดนอะไรเข้าไปครับผมโดนเบอร์8สเปรย์เข้ามา เอาละครับเยติออกมาครับโดนเดี๋ยวแล้วครับ1 เมตร เบอร์3ว่ายังไงเบอร์3ก็สเปรย์เข้าใส่ครับผม นักร้องแสงจันทร์ครับ ออกโผล่ไปครับสเปรย์เข้าไปอีก1 นัด2 นัดไม่โดน ยังจดจ้องกันอยู่ครับเอายังไงครับผม ออกไปสเปรย์อีกทีนะครับยังไม่โดนใครครับผม เบอร์10โผล่มาเอาว่าไงครับเอาโดนเข้าไปอีกครับ1 นัด ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงนิวเลยครับผม ติดหลุด สเปรย์เข้าไปครับสเปรย์เข้าไปยังไม่โดนใครครับผม เบอร์11เจ็บไปแล้วครับโดนเบอร์10สเปรย์เข้าไป เบอร์10ก็เจ็บเหมือนกันครับผมโดนสเปรย์คืนหรือเปล่า เลือดหรือข้อเดียวครับ เบอร์10ครับเจ็บหนักครับตอนนี้ โหเบอร์3ก็เหลือนิดเดียวครับสุภาพนักร้องแสงจันทร์ว่าไงครับผม เหลือข้อเดียวจะพลิกเกมได้หรือไม่ครับสเปรย์ใส่ฝั่งนู้นยังดูเดือด เอาแล้วมาออกมาชาร์จกันแล้ว เอาแล้วว่าไงครับผม เออฮือ โอ้โหน็อกไปแล้วครับเบอร์3อันนี้เหลือเบอร์11แล้วก็เบอร์15นะครับผมอ้าว15ไปแล้วเหรอ เบอร์3ก็น็อกไปแล้ว ไอซ์ครับผม ไอซ์ชนะนำไปครับ1 ประตู 1-0นะครับไอซ์นำ1-0ไม่ทัน เพิ่งกดเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยชาร์จแล้วครับผมเอาแล้วว่าไงครับผม เอาแล้วครับเอ้ย ชาร์จก็ไปแล้วแตก ไปแล้วครับ1 ศพ2 ศพ 3 ศพ4 ศพว่ายังไง หมดไหม หมด มองไม่ทันครับผม <laughs> ลูกกระตุกด้วยโอ้โห8 กระบอก8 กระบอกใส่กันตุ๊บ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 แหลกแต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 กเลย ทีมไหนชนะวะทีมสีเขียวอ่ะ ทีม ชนะเท่ากับ1-1เอาแล้วครับมาแล้วจะชาร์จเหมือนเดิมมันจะชาร์จเหมือนเดิม จะชาร์จเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้าน็อกไปแล้วครับ เบอร์ 10น็อกไปแล้ว โอ้โหไปแล้วครับ เบอร์ 7ก็ไปแล้วครับ เอาแล้วครับผม เบอร์ 14ไปแล้ว เบอร์ 13พลิกเกมไปแล้วครับผม ใครชนะนะ ทีมไหนชนะนะ ไอชนะนะครับ 2-0